แหล่งรวมอาหารมังสวิรัติกับเมนูอาหารนานาชาติรสเยี่ยม คัดสรรด้วยวัตถุดิบชั้นดี กับบรรยากาศที่อบอุ่นและร่มรื่น นานาบิวตี้เฮาส์ ที่นี่เราดูแลคุณด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพโซทิสจากฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สปาที่ทั่วโลกยอมรับ คุณจึงมั่นใจได้ว่าผิวของคุณตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า จะถูกสัมผัสด้วยคุณภาพไปพร้อมกับการดูแล ภายใต้บรรยากาศสบายตา กับกลิ่นน้ำมันหอมระเหยแท้ Facial Spa Treatment Thai Massage Aroma Swedish และซาลอน ให้คุณสบายกายง่ายๆใจกลางเมือง ท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงเทพ ตั้งอยู่ในโครงการ bananafamilypark พหลโยธินเจ็ด ซอยอารีหนึ่ง อยู่ใกล้ บี ที เอส อารี สอบถามรายละเอียดติดต่อ
เป็นยังไงบ้างคะกับเทคนิคการมาร์กหน้าแล้วก็ท่าโยคะของคุณครูอัด แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยแอบไปมาร์กหน้ามาด้วยหน้าใสไหมคะ ตอนนี้หน้าสวยแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปแต่งตัวให้สวยๆนะคะ กับช่วงอารีโซนะคะ กับร้านเอมบริดกับเสื้อผ้าสไตล์เกาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางยาดาสันหะค่ะ เป็นผู้จัดการร้านอิมลิสค่ะ ที่ร้านขายเสื้อผ้าประเภทนำเข้าค่ะ เสื้อผ้าหมวกกระเป๋า และพวกเครื่องประดับนะคะ เป็นของนำเข้าจากไต้หวันนะคะ แล้วก็มีแบรนด์ของเราเองด้วยค่ะ สินค้าที่นำเข้าของเราก็มีเสื้อ มีกระเป๋า มีผ้าพันคอ แล้วก็มีทั้งมีชุดแสกด้วยค่ะ หมวก เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าท่านไหน ถ้าลูกค้าท่านไหนมาจากรายการอาลีโซเซตี้ <laughs> จะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ร้านอยู่ตั้งอยู่ที่พหลโยธินซอยเจ็ดในสหกรณ์พระนครนะคะ ลงรถไฟฟ้าไฟฟ้ารถ พี ที เอส ก็ได้ หรือว่านั่งรถเมล์มาก็ได้ค่ะ เดินทางสะดวก ร้านเปิด ตั้งแต่ สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ แล้วก็หยุดวันอาทิตย์ค่ะ ถ้าสนใจรายละเอียดก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง หก สาม สี่ ค่ะ ชื่อคุณยาดาสันหะค่ะ หรือดาค่ะ
แม้ท่านผู้ชมคะกำลังดูเสื้อผ้าสไตล์เกาหลีเพลินๆอยู่เลย แต่ว่ารายการก็ได้หมดลงไปแล้วน่าเสียดายจัง แต่ไม่เป็นไรนะคะ สามารถมาชมรายการของเราอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ในวันจันทร์หน้า สี่โมงครึ่งหรือออกอากาศซ้ำนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงนะคะ และท่านผู้ชมก็สามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bananafamilypark fanpage และคลิกที่แถบ playlist นะคะ สามารถดูเทปย้อนหลังได้ตั้งแต่เทปที่หนึ่งเลย และท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีข้อเสนอความคิดเห็น อยากจะติชมรายการหรือให้กำลังใจทีมงานนะคะ สามารถโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สาม เจ็ด สำหรับวันนี้รายการ อารีโซซายตี้ ได้หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ พบกับหน่อยได้ในวันจันทร์หน้าเวลา สี่โมงครึ่งนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ